สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วครับ วันที่ 5 สิงหาคมเราจะพาไปดูบรรยากาศอาคารผู้โดยสารขาเข้าชั้น 2 นะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันแล้วบ้าง เที่ยวบินขาเข้าระหว่างประเทศก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทเป โตเกียว โอซาก้า แล้วก็อีกหลายประเทศเลยที่ยังมีบินเข้ามาอยู่ แต่ว่าเที่ยวบินภายในประเทศจะถูกยกเลิกทั้งหมดนะครับ ตามมาตรการของรัฐตอนนี้ มีเที่ยวบินขาเข้าจากนาโกย่าด้วย แล้วก็มีเที่ยวบินเข้าจากอัมสเตอร์ดัม ไทเป จาการ์ตา โดฮา อาบูดาบีก็มีนะครับ ไปเราเดินต่อกันเลยครับ ขวามือจะเป็นร้านเซเว่นเก่านะครับ ปิดปรับปรุงอยู่ครับ ตรงนี้จะเป็น Airport Limousine ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ standby อยู่เลยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางออกสำหรับผู้โดยสารขาเข้าในประเทศนะครับ จะเห็นว่ามีการปิดกั้นพื้นที่ไว้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีการยกเลิกเที่ยวบินในประเทศทั้งหมด โถงผู้โดยสารขาเข้าก็โล่งอย่างที่เห็นเลยครับ เก้าอี้ไม่มีคนนั่งอยู่เลย ธนาคาร SCB ปิดปรับปรุงแล้ว ข้างๆก็จะเป็น K-Bank แลกเงินนะครับ ก็ปิดเช่นเดียวกัน ร้านกาแฟครับคาเฟ่นะครับ เปิดอยู่ครับ สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวปิดแล้ว ข้างๆกันจะเป็นร้านชาพยอมครับ อันนี้ยังเปิดอยู่ บริเวณนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาเลยนะครับ ชาตรามือมีชั้น 2 แล้วก็ชั้น 1 ด้วย ชั้นใต้ดินด้วยนะครับ ร้านโดนัทคริสปี้ครีมตอนนี้ปิดไปแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่โถงผู้โดยสารขาเข้าในประเทศนะครับ ก็จะเงียบมากๆเลยเนื่องจากปิดทำการอยู่ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆครับ ขวามือเป็นร้านแท็กฟรีครับ ปิดปรับปรุงอยู่ เงียบจริงๆเลยนะทุกคน ประตู 3 ที่เป็นบริเวณผนังขาวๆก็ปิดนะครับ เราอยู่ชั้น 2 นะ ผู้โดยสารขาเข้า ขวามือก็จะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานของชั้น 2 นะครับ เห็นไหมว่าโถงไม่มีคนเลยครับ ทัวร์เซอร์วิสปิดให้บริการนะครับ แล้วก็จะมี True เคาน์เตอร์ True ก็ปิดนะครับ จุดรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลเครือ BDMS ก็ปิดให้บริการเช่นกันครับ ข้างหน้าจะเป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศเดิมนะครับ ตอนนี้คือปิดเลยจุดนี้ไม่เปิดให้บริการนะครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น K-Bank แลกเงินนะครับ ปิดให้บริการอยู่นะครับ เคาน์เตอร์ AIS ก็ปิดนะครับ ที่ติดกันเป็นพื้นที่ของ DTAC นะครับ ที่ปิดให้บริการเหมือนกันเลย พื้นที่ด้านในตรงนู้นจะเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับ ขวามือจะเป็นพื้นที่ของกรมสรรพสามิต ผู้โดยสารขาเข้าที่เข้ามาตรงตะเกียนะฮะ จะต้องเข้าสู่ระบบควบคุมภายใต้ state quarantine นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีผู้โดยสารมาเท่าไหร่ เราเดินย้อนกลับมานะครับ ข้างหน้าจะเป็นโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศที่ปิดไปแล้ว ก็จะโล่งอย่างที่เห็นเลยครับ ร้านเบลลักปิดให้บริการแล้วนะครับ เบลลักจะมีชั้นใต้ดินอยู่ด้วย ขวามือเป็นกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว อยู่ติดกับห้องน้ำเลยครับ ตรงนี้จะเป็นจุดให้บริการสำหรับ Thailand Elite นะครับ ร้านขายยาก็ปิดปรับปรุง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนัดพบชั้น 2 ประตู 3 นะครับ ในภาพรวมของชั้น 2 ก็จะมีประมาณนี้ จะเห็นว่าค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยนะครับ เพราะว่าแม้ว่าจะมีเที่ยวบินผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ แต่ก็ จะมีไม่ได้มากนักนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็หากชอบคลิปช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ